สวัสดีครับ
ครับอยู่กับบ้านเที่ยวตะลอนทุ่ง
เฮ้ย
บ้านเที่ยวตะลอนเที่ยว
เฮ้ย
ถูกแล้ว
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆแต่เช้าบ้านทุ่งตะลอนเที่ยวนะครับตอนนี้เนี่ยผมพาเด็กๆมาอยู่บ้านยาย อยู่ที่ชลบุรีนะครับก็มากักตัวอยู่ที่นี่ละ ยังไม่เปิดเทอมนะก็เลื่อนเปิดเทอมอีก 2-3 สัปดาห์นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู บรรยากาศของ พัทยาหน่อยไปดูหน่อยว่า
ไปดู
ปกติช่วงเวลาเดียวกัน ที่ไม่ใช่สถานการณ์โควิด ป่านนี้ช่วงปิดเทอมเนี่ยโอ้โหคนคงแบบเที่ยวชายทะเลต่างชาติคงเยอะแยะมากมายแต่สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ไม่ปกติเนาะไปดูบรรยากาศที่พัทยากันว่าบรรยากาศเป็นไงไปดูจากภาพที่เคยมีคนท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายไปดูที่ตอนนี้มันเป็นไงเดี๋ยวไปกันเลยนะครับตามเรามา
เดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนพัทยาไม่มีอุโมงค์ลอดนะ เดี๋ยวนี้มีอุโมงค์ลอด ก็ขับรถสะดวกมากขึ้นนะครับ
ตรงนี้ผมจะเข้าอุโมงค์ดำนะครับ สวยมากเลย ไม่
ก็ตอนนี้เรา กำลังเลี้ยวเข้าถนนเทพประสิทธิ์นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู หาดจอมเทียนเนาะนะครับไปดูบรรยากาศหน่อยว่า ชายหาดเนี่ยก็คือเป็นยังไงบ้างจริงๆช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วง high season นะเป็นช่วงหน้าร้อนที่เด็กๆปิดเทอมปกติแล้วเนี่ยก็คือถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิดผมว่าคนน่าจะมาเที่ยวเยอะนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเทพที่เขาเรียกตลาดเทพประสิทธิ์ด้านหน้านะสมัยก่อนก็จะมีตลาดผมไม่รู้นะว่าตรงนี้ที่เป็นที่จอดรถเห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีของมาขายเปิดท้ายขายของกัน ตอนนั้นผมเคยมาเดินก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ของจะเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูหาดจอมเทียนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
What?
ก็ เราถึง หาดจอมเทียนแล้วนะครับ
มันคือ
ก็ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะก็ สวยนะเดี๋ยวเราจะหาที่จอดอยู่เพราะว่า คนไม่ค่อยมีนะครับจะสังเกตว่าเพื่อนๆลองดูนะครับปกติมันจะมีเตียงผ้าใบนะเคยมาตอนเหตุการณ์ปกติสถานการณ์ปกติอ่ะก็จะมีเตียงผ้าใบให้นักท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเรายังไม่เห็นเตียงผ้าใบเลยนะครับ ก็คงคิดว่าคือหน่วยงานราชการคงไม่ให้ตั้งอ่าวบางละมุงก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ติดน่าจะเยอะที่สุด ในจังหวัดชลบุรีนะครับที่เรามาเนี่ยก็คือก็เราก็ save ตัวเราเองนะครับอยู่ในรถนะครับแล้วก็ เดี๋ยวลงไปเนี่ยเราก็จะหาจุดที่มันดูแล้วปลอดภัยเดี๋ยวไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับที่ไม่มีคนคือดูแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราใส่แมสแล้วก็ติดเจลล้างมืออยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่ไปอยู่ในแหล่งที่มีคนเยอะๆพลุกพล่านเนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่าบรรยากาศของเมืองพัทยาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาจุดนี้จุดแรกก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกจุดหนึ่งด้วยตรงนี้ก็จะเป็น เส้นของหาดจอมเทียนนะครับโอ้โหปกติถ้าปกตินะครับแล้วยิ่งเป็นช่วงหน้านี้ด้วยนะ รถเนี่ย จอดกันพืชนะครับแล้วก็คนคงเยอะมากแล้วก็มองไปทางไหนก็มีแต่ชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยว ทะเลพัทยากัน
อยากเล่นอ่ะ
เราจอดรถนะครับแล้วก็ลงมาในหาด ก็มีนักท่องเที่ยวมาจอดรถมาชมวิว ว่ายน้ำด้วยดูบรรยากาศครับ ปกติเนี่ยนะคือทั้งแถบเนี่ย ทั้งแนวเส้นนะคือจะมีเตียงผ้าใบตลอดเส้นเลยนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มานั่ง ชายทะเลเล่นน้ำเมื่อกี้คุยกับป้าคนหนึ่งที่เขาน่าจะ แกน่าจะให้เช่า เสื่อเช่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าคือนั่งได้นะแต่ว่า ไม่มีเตียง แล้วก็ไม่ให้จับกลุ่มกันเยอะ จับกลุ่มดื่มเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าการจับกลุ่มก็รู้อยู่แล้วเนาะมันอันตรายเพราะเป็นช่วงของการแพร่ระบาดโควิดนะครับ ดูแล้วก็น่าสงสาร คนที่ค้าขายทำกับข้าวหรือว่า คนที่เขา มีเตียงผ้าใบอย่างเงี้ยนะครับก็น่าสงสารเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ก็หวังว่ารัฐบาลจะเร่งฉีดวัคซีน เพื่อให้ทุกคนมีภูมิ ให้เร็วที่สุดเนาะ ว่าเราจะได้กลับมาเป็นปกติ ได้สักทีหนึ่งเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูมันจะมีอีกเส้นหนึ่ง ทางพัทยาเหนือตอนนั้นมันจะมีห้างมีอะไรเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ก็เพื่อนดูบาร์เบียร์ครับฝั่งนู้น ผมว่าถ้าเวลาปกติ คนคงเยอะแยะนะครับตอนนี้นะคือทะเลพัทยาเงียบเหงามากนะครับ ก็ตรงนี้เป็นถนนพัทยาเหนือนะครับ
บอกว่าจริงเหรอ ไม่อะ
เดี๋ยวเราไปดูหาดพัทยาเหนือกัน มีการปรับปรุง ด้านหน้าโอ้แต่เงียบเหงามากนะครับ ปกติห้างเทอร์มินอล คนน่าจะพลุกพล่านมากกว่านี้นะครับ
พัทยานี้รถคือแบบ
รถน่าจะคึกคักกว่านี้นะครับ
ช่วงเวลานี้ด้วย
เครื่องบินได้จำได้
ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนปลาโลมาเรา
พี่ขอโทษ
ไม่มีน้ำ
นี่เขาเรียกว่าวงเวียนปาโลมานะคะ
ให้อภัย
ทำไมเขาถึงเรียก
เพราะว่ามีปลาโลมาอยู่ตรงนี้2ตัว
วงเวียน อ๋อ ในโรงแรม
จำเครื่องบินตรงนั้นได้ครับ
ไปดูหาดพัทยาเหนือกัน นะครับ
ตรงนี้เรา
ที่เมื่อสมัยก่อนนี้คึกคืนเต็มไปด้วย
ผู้คนใช่ไหม
ผู้คนและฝรั่งมากมาย คนต่างชาติ
ก็ เหมือนกันนะครับเตียงผ้าใบก็ไม่มีนะครับเมื่อก่อนก็จะ จอดแล้วก็มีเตียงผ้าใบ ได้เดี๋ยวไปถ่ายให้เพื่อนๆดูก็จะบรรยากาศเหมือนกับหาดจอมเทียนนะครับแต่ฝั่งนี้เนี่ยคือจะมีโรงแรม แล้วก็มีห้างใหญ่ๆอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเยอะกว่าหาดจอมเทียนนะครับ
เรา
หาดก็จะยาวไปจนถึงจอมเทียนนี่แหละครับแต่ว่ามันก็จะไล่เป็นพัทยา เหนือพัทยากลางพัทยาใต้แล้วก็หาดจอมเทียนนะครับ หาดจะกว้างกว่านะพาเพื่อนๆไปดู
เรือจอดเยอะเลย
ตอนนี้เราอยู่หาดพัทยาเหนือนะครับ ก็เมื่อกี้ออกมาจากหาดจอมเทียนแล้วก็วนมาดูตรงนี้นะคือหาดจะกว้างกว่าเขาน่าจะถมทรายไปแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เขา ให้เราถ่ายแป๊บเดียวนะครับ ก็ กว้างกว่า หาดจอมเทียนเยอะเลยนะครับ เตียงผ้าใบก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีเลย นะครับ เพื่อนๆดูนะครับโล่งเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งมาแจ้งเราว่านะครับ 3-4 คนบอกว่า หาดปิด ห้ามลงนะครับ ก็ หาดปกติแล้วเนี่ยเมื่อมีคนเยอะๆนะครับก็จะทอดยาว นู่นนะครับสุดลูกหูลูกตาไปทางนู้นแล้วครับยาวไปจนถึงนู่นอ่าวพัทยาขึ้นไปทางนู้นนะครับตอนนี้ก็อยู่กันสอง เนี่ยนะครับมีดูดิไม่มีคนนะครับ ไป โอ้ดูห้างฝั่งนู้นนะครับเงียบเลยนะปกติเนี่ยห้าง ตาบัส นะครับน่าจะมีคนตรงนี้ปิดหมดเลยนะครับ นี่
โรงแรมบล็อก
จริงๆตอนนี้เราต้องวนไปก็จะออกเส้น พัทยาออกพัทยาใต้นะถ้าตรงไปก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปแหลมบาลีฮายนะครับไปดูบรรยากาศหน่อย
เมื่อก่อนกลางคืนตรงนี้จะเป็นแสงสี
นี่เซ็นทรัล เฟสติวัลพัทยานะครับ ดูนะครับห้างไม่มีคนเดินนะครับ คนน้อยมากๆ เจ้าหน้าที่ไม่ให้เราเดินลงไปในทรายนานเท่าไหร่นะครับก็สังเกตว่าอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกเลยนะครับ จะสังเกตนะครับเพื่อนลองดูนะไม่มีคนเดินลงไปเล่นในทรายเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ตามจุด ตลอดเลยนะครับ ก็คงป้องกัน อย่างน้อยเนี่ยก็คือกลัวว่าชาวต่างชาติหรือว่า คนไทยกันเองนะครับลงไปแล้วก็ไปจับกลุ่มทราย ก็สวยอีกแบบนึงครับไม่มีผู้คนแต่ทรายสวยมากนะครับ ตอนนั้นก็คือแหลมบาลีฮายนะให้ไปดูบรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ใกล้สุดหาดพัทยาเหนือเดี๋ยวอ้อมขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแหลมบาลีฮายที่มีเรือจอดเยอะๆนะครับ ไม่มีคนเดินหาดเลยนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ให้ คนทั่วไปเดินลงหาดนะครับอันนี้ขอ อนุญาตเจ้าหน้าที่เขานะครับ ผมว่าก็สวยอีกแบบหนึ่งนะไม่มีผู้คนเลย ปกติในเตียงผ้าใบตั้งกันเต็มไปหมดนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านกันแล้วนะครับช่วงกักตัวอยู่ที่นี่ <laughs> บ้านยายนะครับเลยไม่ได้ให้เพื่อนๆดู ช็อตสุดท้ายเลยที่ขึ้นไปแหลมบาลีฮายไปดูบรรยากาศแล้วก็เขาสทรแต่ว่าแบตมันหมดแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าเพื่อนๆยังเห็นบรรยากาศ ที่พวกเราเนี่ยก็คือพาไปดูตั้งแต่พัทยาเหนือพัทยากลางใต้แล้วก็ หาดจอมเทียนเราเห็นไหมครับว่า มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนาะภาพที่เพื่อนๆเคยมาเที่ยวพัทยาเป็นไงครับโอ้โหขวักไขว่ไปด้วยรถนะขวักไขว่ไปด้วยคนแล้วก็ชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยคือแม้แต่ผมจะลงไปในหาดเขาก็ไม่ให้ลงนะเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ลงนะครับหาดว่างมากซึ่งเป็นอะไรที่ตั้งแต่เด็กจนโตนะผมก็โตที่นี่นะครับไม่เคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกก็ คิดว่า บรรยากาศเดิมๆจะกลับมาในเร็วๆนี้นะ แต่ก็คงอาจจะต้องใช้เวลานานตอนนี้รัฐบาลก็คงทยอยฉีดวัคซีนกันไปเรื่อยๆแล้วล่ะยังไงให้ เพื่อนๆนะครับดูแลตัวเองนะครับใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับป้องกันตัวเองวิกฤตนี้เนี่ยคือน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถ้ายังไงนะครับชอบให้กดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์นะครับถ้าจะให้แน่ช่วยสั่นกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับยังไงสู้ๆนะครับทุกคน